พระเจ้าฉี่ กษัตริย์องค์ที่สองแห่งราชวงศ์เซี่ย ครั้นเมื่อพระเจ้าอีเริ่มแก่ชราลง ก็ได้แสดงความจำนงที่จะยกราชสมบัติให้ขุนนางโป๋อี้ ที่พระเจ้าอุยเห็นว่ามีสติปัญญาสมควรที่จะครองราชย์สืบต่อจากพระองค์ แต่เมื่อพระเจ้าอุยเสด็จสวรรคต ขุนนางโป๋อี้ก็ไม่ยอมรับเป็นหัวหน้าเผ่า โดยอ้างว่า ตนเป็นเพียงขุนนางผู้น้อย รับราชการมาเพียงสามปี เห็นควรให้พระเจ้าชี พระราชโอรสของพระเจ้าอุย ครองราชย์สืบต่อไป ขุนนางทั้งหลายก็เห็นด้วย พระเจ้าชีจึงได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระราชบิดา ตั้งแต่นั้นมา ระบบคัดเลือกหัวหน้าเผ่าโดยการคัดเลือกตั้งคนดีก็ถูกยกเลิกไป ระบบที่สืบราชสมบัติต่อในเชื้อสายราชวงศ์ก็ได้ปรากฏขึ้นแทน พระเจ้าฉี่เป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่สองของราชวงศ์เซี่ย ครองราชย์ระหว่าง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล รวมระยะเวลาครองราชย์ประมาณ ยี่สิบเก้า ปี พระเจ้าฉี่เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอุยกับพระนางหนี่เจียว ราชวงศ์เซี่ยจึงนับได้ว่าเป็นราชวงศ์แรกในยุคของประวัติศาสตร์จีน การก่อตั้งราชวงศ์เซี่ยซึ่งมีรากฐานของอำนาจจากการยึดครองทรัพย์สินที่เป็นของสาธารณชนมาเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ทว่าโดยปกติการก่อเกิดของระบบใหม่มักต้องเผชิญกับแรงต้านจากฝ่ายอนุรักษ์ หลังจากที่พระเจ้าอุยสวรรคต พระเจ้าฉี่พระราชโอรสของพระเจ้าอุยก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อ พระเจ้าฉี่ได้คิดที่จะรวบรวมอำนาจทั้งหมดของทุกอาณาจักรให้อยู่กับราชวงศ์เซี่ย ย้อนไปตั้งแต่อารยธรรมจีนก่อตั้งขึ้นในประเทศจีน ในตอนนั้นยังอยู่เป็นกลุ่มชนเผ่าและนครรัฐต่างๆมากมาย โดยที่ผู้นำแต่ละรัฐไม่ได้มีฐานะเหนือกว่ารัฐอื่น แม้ตอนที่ราชวงศ์เซี่ยก่อตั้งในยุคของพระเจ้าอุย ราชวงศ์เซี่ยก็ยังเป็นเพียงรัฐรัฐหนึ่งบนแผ่นดินจีนเท่านั้น สรุปคือทุกรัฐจะมีอำนาจเท่าเทียมกัน เมื่อพระเจ้าฉี่รับสืบทอดตำแหน่งของบิดา พระเจ้าฉี่ก็ได้เชิญบรรดาหัวหน้าชนเผ่าจากดินแดนต่างๆ มาร่วมในงานเลี้ยงที่หยางเฉิง เพื่อให้ผู้นำทุกคนยอมรับในอำนาจของพระเจ้าฉี่ รับรองการขึ้นสู่ตำแหน่งใหม่ของตน แต่กลุ่มฮู่ซื่อไม่พอใจพระเจ้าฉี่ที่ยกเลิกระบบการคัดสรรผู้มีความสามารถเพื่อดำรงตำแหน่งแทนผู้นำที่มีอยู่เดิม จึงไม่ได้เข้าร่วมในงานเลี้ยงนั้น พระเจ้าฉี่จึงยกกองทัพออกไปปราบกลุ่มฮู่ซื่อ โดยทำศึกกันที่การหรือมณฑลการสู้ในปัจจุบันจนกลุ่มฮู่ซื่อพ่ายแพ้และถูกลบชื่อออกไป ชัยชนะจากการรบครั้งนี้ทำให้ก้าวแรกของระบบอำนาจใหม่นี้แข็งแรงขึ้น เมื่อระบบการปกครองแบบใหม่นี้ค่อยๆพัฒนาขึ้น ขณะที่พระเจ้าฉี่ต้องเผชิญปัญหาการขาดประสบการณ์ในการปกครองบ้านเมือง รากฐานของอำนาจที่มาจากการยึดครองทรัพย์สินเป็นของส่วนตัว ในช่วงระยะของการฟูมฟักของการก้าวขึ้นสู่อำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ ซึ่งมีสภาพการขูดรีดแย่งชิง และความกระหายในการเสพสุขของพระเจ้าฉี่ก็ยังเป็นไปอย่างรุนแรง และย่อมไม่อาจหลีกเลี่ยงจากการแย่งชิงผลประโยชน์และอำนาจในกลุ่มบุตรชายของตนเองได้ ดังนั้นเมื่อพระเจ้าฉี่สิ้นพระชนม์ลง บุตรชายของเขาทั้งห้าคนก็เปิดศึกแย่งชิงอำนาจกัน